สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight นะครับ OnSight Guide วันนี้ผมเอาแบรนด์หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าช่วงปีนี้เขาทำรองเท้าสวยมาก แล้วก็มีคู่ดีๆหลายคู่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เห็น ASICS ครับ ไปดูกันครับ ผมว่าช่วงหลังๆเนี่ยหลายคนพยายามที่จะ explore แบรนด์อื่นๆ ใหม่ๆ ที่ตัวเองยังไม่ได้ลอง แล้วผมรู้สึกว่า ASICS เป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากจริงๆครับ วันนี้ผมเอารองเท้ามาให้ดู 3 รุ่นที่ให้เป็นตัวเริ่มต้นก็ได้สำหรับหลายคนที่กำลังจะเข้าสู่ ASICS รุ่นแรกครับ Kayano ครับ นี่คือ Kayano ครับ และนี่ก็คือ Kayano ผมว่าช่วงนี้คนกำลังสนใจ Kayano ตัว collab ของ JAW มากๆเลย จริงๆแล้วหน้าตามันคล้ายอันนี้มากเลยครับ แบบแทบเหมือน <laughs> แค่นิดเดียวตรงสีทองเอาออกประมาณนั้นนะซึ่งรุ่นที่หลายคนสนใจกันรุ่นนี้เนี่ยแหละครับ ก็คือ Kayano 14 ประมาณสัก 10 ปีที่แล้วเนี่ย 10 ปีจริงๆนะครับ ผมพูดจริงๆ เราจะมีความคิดว่ารองเท้าวิ่งที่ดีต้องเป็นแบรนด์ ASICS เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ ทุกแบรนด์เขาก็มีดีของเขาอะไอ้รองเท้ารุ่นนั้นเนี่ยเขาหมายถึง Kayano เนี่ยแหละครับ ที่ทุกคนชอบซื้อไปใส่กัน ซึ่ง Kayano เนี่ยเป็นชื่อตระกูลครับ ณ ปัจจุบัน Kayano เดินทางมาถึงรุ่นที่ 29 ครับ แล้วก็ยังเป็นที่นิยมกันเกือบ 30 ปีอ่ะ มันถือเป็นตระกูลที่แบบเป็นมรดกชิ้นใหญ่ของ ASICS เหมือนกัน เขาไม่น่าจะทิ้งลาย Kayano ไปง่ายๆครับ เหมือน Nike ก็จะมี Pegasus Adidas ก็จะมี Adizero อะไรประมาณนี้ครับ ทีนี้ ASICS เนี่ยเขาใช้วิธีการอัปเดต Kayano รุ่นใหม่ มีรุ่นใหม่ทุกๆปี แต่เขาจะเอารุ่นเก่ากลับมาทำตีคู่กันไปด้วย แล้วแต่ปีว่าเขาจะเลือกรุ่นอะไรมา น่าจะตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับ ที่เขาเลือกเอา Kayano 14 กลับมา แล้วก็พอจาวจับไปทำเนี่ย เราเห็นเลยว่า เฮ้ย เรา welcome มันมากขึ้นนะแล้วคนก็ไปตามไปซื้อคู่นั้นกัน ทั้งๆที่ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วคู่แบบนี้คู่ธรรมดาเนี่ย ก็ยังพอสูสีกันได้ เพราะจริงๆแล้วจาวเขาไม่ได้ปรับแต่งอะไรมันเยอะ ซึ่งตระกูล Kayano ผมขอให้ดู รุ่นนี้ครับ ที่ตอนนั้นมันออกใหม่ๆก็ฮิตเหมือนกันอันนี้ปี 2018 เขาเอา Kayano 5 กลับมาทำใหม่ครับ แต่คือเอาจริงๆนะครับ ตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใส่ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันแข็ง แล้วก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เทคโนโลยีมันอาจจะเก่าเก่าจริงๆอ่ะมันรุ่นที่ 5 ครับ แต่ว่า Kayano 14 ใส่สบายครับ ใส่สบายโอเคเลย ขนาดว่ารุ่นนี้มันก็ไม่ได้ใหม่นะ ใส่สบายใส่เดินได้ ทีนี้มันก็จะมี Kayano แปลกๆ อย่างอันนี้ครับ มันคือ Kayano 26 ครับ มันเป็น collab กับ Vivienne Westwood ครับ อันนี้น่าจะหาซื้อยากแล้ว แต่ว่าชอบในความแบบความแปลกมากๆของมันนะ แล้วผมก็มีอีกคู่หนึ่งครับ คือ Vivienne Westwood เขาก็ออก collab อีกนะครับในปีถัดไป แล้วก็เหมือนเดิมครับ โอ้โห ใส่สบายจัดๆ ทั้ง 2 คู่เลยครับ แต่ character ของ Kayano เนี่ยมันจะออกเป็นรองเท้าวิ่งมากๆ ด้วยความที่รุ่นใหม่ๆเขายังออกอยู่เลย พอเราได้ยิน Kayano ปุ๊บ เราก็จะไปผูกกับการวิ่งโดยเฉพาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันมีอีกรุ่นหนึ่งครับที่เป็นรองเท้าวิ่งยุคเก่าเหมือนกัน เห็นรุ่นนี้แล้วรู้สึกเป็น sneaker มากกว่าที่จะนึกถึงรองเท้าวิ่งจ๋าๆอย่าง Kayano นั่นคือ Gel-Lyte 3 ครับ ทวนความจำมันก่อนครับ มันจะมีคู่นี้ที่หลายคนน่าจะรู้จัก นั่นก็คือ Gel-Lyte 3 Atmos X Sean Wotherspoon ครับ อันนี้มันเข้าบ้านเราเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วก็ความน่ารักของมันเนี่ยคือรองเท้าสองข้างไม่เหมือนกัน 1 และมันเปลี่ยน เขาเรียกว่า Tiger Stripe ครับ ก็คือเหมือนแถบเสือ เพราะว่า Asics Onitsuka Tiger อะไรประมาณนี้มันเกี่ยวข้องกัน ทีนี้อยากให้ดูคู่ของปีนี้ครับ Gel-Lyte 3 หรือ Gel-Lyte 3 เนี่ย อย่างแรกผมอยากให้ดูกล่องก่อน เพราะว่า 2 คู่นี้เข้าไทย แล้วก็ยังพอหาได้อยู่ แต่เป็นตัวพิเศษทั้ง 2 ตัวเลยครับ ตัวนี้เป็น collab กับร้าน Awake ครับ ที่นิวยอร์ก ตัวนี้เป็น collab สำคัญของร้าน AField ครับ ต้องบอกว่า Gel-Lyte 3 หรือ Gel-Lyte 3 เนี่ย เป็นหนึ่งในรองเท้าวิ่งที่คลาสสิกและน่าจดจำที่สุดของ ASICS อีกหนึ่งรุ่นครับ ถ้าเทียบกับ Nike เนี่ย มันคือ Air Max 1 ครับ ถ้าเทียบกับ Adidas มันคือ ZX 8000 สังเกตว่า Air Max 1 เนี่ย เขามักจะเอากลับมาทำใหม่ แล้วก็ทำสีใหม่ๆ ทำ collab ใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลามันไม่หายไปไหน Gel-Lyte 3 ก็เช่นกันครับ ถ้านับคนที่เขาเก็บสะสม ASICS กันจริงๆ แบบเดนตายเลยนะ เขามักจะมี Gel-Lyte 3 กันอยู่เยอะมาก เพราะว่าคู่สี collab สำคัญสำคัญเนี่ย ASICS มักจะเลือกเอามาลงโมเดลนี้ก่อน ก็จะเรียกได้ว่า Gel-Lyte 3 เนี่ยเป็นตัวเก็บเลยแหละของนักสะสม ASICS ซึ่งพอเราพูดถึงตัวเก็บจริงๆ ลึกๆของ ASICS จริงๆ เนี่ย collaboration หนึ่งที่ออกปุ๊บแล้วต่อให้ไม่เห็นภาพเนี่ยครับ collector เขาจะเล็งเป้ากันแล้วว่าต้องโดน <laughs> นั่นก็คือ collab ของร้านหนึ่งที่ชื่อว่า AField ครับ ซึ่งก็คือคู่นี้นั่นเอง AField เนี่ยเป็นร้าน sneaker สัญชาติเยอรมัน ซึ่งเขาจะมี DNA ของความเป็นญี่ปุ่นผสมอยู่ในนั้นด้วย จะเห็นว่า collab ที่ผ่านๆมาตัว top top peak ๆเนี่ย เช่นตัวโค้ยหรือปลาคาร์ฟเนี่ย มันก็จะมีความเป็นญี่ปุ่นอยู่ในนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับอันนั้น อันนั้นก็อาจจะเป็นพวกแบบ Air Max 1 Atmos Elephant อะไรประมาณนี้ครับ ขออภัยถ้ามันไปจี้จุด Collector ASICS แล้วมันไม่ตรงนะครับ <laughs> ขออภัยไว้ก่อน แต่นั่นแหละครับ ตัวที่เขาเก็บกันจริงๆ ก็จะเป็นของ AField นับว่าเป็นของดีเข้าไทย ขายหมดไปตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วครับ แต่ผมว่ายังพอหาพ่อค้าขายได้นะ ถ้าเก็บปีนี้ แล้วปีถัดไปจะไม่เสียใจผมใช้คำนี้ดีกว่า อีกอันนึงคือของดีเข้าไทยเช่นกันครับ นี่คือคอลเลกชันที่ collab กับ Awake ครับ base อยู่ที่นิวยอร์กแล้วเขาก็มี collab สำคัญสำคัญกับ ASICS มาประมาณหนึ่งเลยครับ ปีที่แล้วก็มีปีก่อนหน้านั้นก็มีอะไรเงี้ย ส่วนปีนี้เขาเลือกคู่สีที่ค่อนข้าง basic ว่าอันนี้ก็เป็นของดีอีกชิ้นหนึ่งที่โชคดีได้มาขายในร้านในเมืองไทย ถามว่า Awake เป็นใคร ผมเล่าง่ายๆแล้วกันว่า Awake เป็นร้านหนึ่งที่สำคัญในนิวยอร์กเพราะว่าคนที่เปิดร้าน Awake เนี่ยครับเขาคือ Angelo Park เขาเป็น director เก่าของ Supreme ที่ทำงานกับ Supreme มาเป็น 10 ปีแล้วครับ แล้วเขาก็แยกตัวออกมาเปิดแบรนด์ของเขาเอง แล้วจาก connection แล้วก็จากฝีมือเขาด้วยเนี่ย เขาก็เลยได้ทำ collab ดีๆ กับ ASICS ด้วย character หลักของ Gel-Lyte 3เนี่ย มันคือลิ้นครับ ลิ้นที่เขาเรียกว่า split tongue ก็คือมันไม่มีลิ้นครับ มันก็จะเปิดออกได้ไง เวลาใส่รองเท้าก็คือสวมเข้าไปเลย สวมง่ายมาก แล้วผมก็ไม่เคยเห็นรองเท้ารุ่นไหนใช้ลิ้นแบบนี้อีกเลยครับ มันเป็นเอกลักษณ์ของ Gel-Lyte 3 มากจริงๆ Collection ASICS Awake เนี่ยครับ จะมีทั้งหมด 3 สี มีขายทั้งในเว็บ ASICS เอง แล้วก็ร้านอย่าง Carnival อะไรประมาณนี้ด้วยครับ ยังหาซื้อกันได้แต่แนะนำว่าอย่าช้ามาก รีบรีบตัดสินใจหน่อย มันนานๆมันมาทีครับ โมเดลที่ 3 โมเดลสุดท้ายเนี่ยเป็นโมเดลที่ผมได้ประสบกับมันปีนี้แล้วผมชอบมากมากเลย มากที่มากที่สุดเลยครับของ ASICS นะตอนนี้ นั่นคือเจล1130 ครับ หลายคนเริ่มงงแล้วว่าชื่อรุ่นมันแบบเป็นตัวเลขมันจำยากใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทุกวันนี้เราก็จำรุ่น New Balance ได้ครบแล้วทุกอันถูกไหม ต้องบอกว่าคู่นี้ทำให้ผมหลงรักเจล1130 มาก ๆ เลยครับ เป็นคู่ที่ชอบมาก ๆ นี่คือตัวพิเศษอีกแล้วครับ เจล1130 X House Studio คู่นี้เข้ามาขายในไทยช่วงต้นปีครับ แล้วก็หมดหมดเรียบภายในแบบไม่กี่วัน ซึ่งตัวนี้ผมเห็นรูปหลุดครั้งแรก ผมรู้เลยว่า ไม่ว่าผมจะต้องจ่าย resale จากประเทศไหนเนี่ย ผมเสียเงินแน่ๆ คอนเซปต์มันคือแบบแผ่นดิน Earth อะไรประมาณนี้ครับ คือผมชอบที่หน้าตาเนี่ยแหละ แต่ว่าที่รักมันมากเนี่ย เมื่อเราใส่สวมเท้าลงไปเนี่ยโหมันใส่สบายมากเลยทุกคน มันก็เลยรู้สึกว่าอยากใส่คู่นี้ตลอดเลย ความชอบคู่นี้ของผมเนี่ยมันขึ้นไปถึงขั้นที่รู้สึกว่า นี่เป็นหนึ่งใน top 5 ของรองเท้า sneaker ส่วนตัวของผมในปีนี้แน่นอน เผลอๆจะ top 3 ด้วยครับ ชอบมากอันนี้ แต่มีของดีอีกอันหนึ่งครับ นั่นคือคู่นี้ครับ Gel 1130 X Naked ครับ Naked เป็นร้านรองเท้าอยู่ที่โคเปนเฮเกนครับ ความพิเศษของ Naked เนี่ย คือเขาเป็นร้านรองเท้าที่ทำขึ้นมาเพื่อผู้หญิงโดยเฉพาะ คือมันมีของที่ขายให้ผู้ชายแหละ แต่ว่าลองเข้าไปดู Instagram เขาครับ มันละมุนมาก แล้วผมตาม Naked มาหลายปีมาก ผมชอบทุกอย่างเลย ด้วยความที่เขาทำ branding ดีเนี่ย มันทำให้เขามี collab กับหลายแบรนด์มากเลยครับ Adidas ASICS ก็บ่อย อะไรประมาณนี้มีอยู่ทุกปี ปีละหลาย ๆ รุ่นเลยครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า โห ผมมาอยากได้รองเท้า Naked บ่อยมาก ๆ แต่ว่ามันไม่เข้าไทย มีปีนี้แหละที่ เซอร์ไพรส์มากที่คู่นี้เข้าไทยธีมมันก็จะเป็นค่อนข้าง trendy มากๆ ก็คือใช้ metallic ผสมกับสีอ่อนๆ แล้วก็แอบแถมความเหลืองพื้นเหลืองให้มันดู neo vintage นะครับ ไม่ได้เน้นเรื่องราว เน้นเทรนด์เน้นสไตล์เลย ซึ่งปกติ Naked เนี่ยเขาจะทำ collab รองเท้าที่เน้นผู้หญิงนะครับ มันจะเป็นรองเท้าผู้หญิงไปเลย ซึ่งนี้ก็ดูเป็นรองเท้าผู้หญิงแต่โชคดีมากที่เขาใจดีทำไซส์ผู้ชาย แล้วมันก็เข้า Carnival เป็นไซส์ผู้ชายด้วยครับ เขาจะมีไซส์ตั้งแต่เล็กมากๆของผู้หญิงไล่ขึ้นไปเป็น run เป็นไซส์ใหญ่ผู้ชายไปเลย อันนี้ผมใส่ 9 US ปกติเลยไม่ต้องเผื่อเป็นไซส์ผู้หญิงครับ ผมให้ความสบายของรุ่นนี้อยู่ที่ประมาณ New Balance 2002R ครับ ซึ่ง อันนี้สบายมากกว่านิดนึงด้วย มากกว่าเลยแหละ มากกว่า 1130 อีกแล้วครับ อันนี้อยากให้ดูเพราะมันมีความพิเศษนิดนึง ถ้าเทียบกัน 3 รุ่นเนี่ย เห็นไหมครับว่า ไอตัวเนี้ยมันหน้าตามันไม่เหมือนเพื่อนนิดนึง โครงสร้างมันไม่เหมือนกัน ไอตัวนี้มันหายไป Tiger Stripe มันเป็นเพราะว่านี่คือผลงานพิเศษครับ ของ Creative Director ในฝั่ง ASICS ชื่อว่ากิโกะคอสตาดินอฟกิโกะเนี่ยเขาเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์และเขาก็จับพลัดจับผลูมาทำ collaboration กับ ASICS ช่วงแรก ๆ ที่มันออกนะครับ มีตัวหนึ่งเนี่ยปังมาก มันขายดีมากจนเขาคงซี้กันแหละ เขาก็เลยให้กิโกะมาทำเป็น director ด้วยซะเลย มันก็จะเหมือนกับเท็ดดี้ซันทิสครับ ตรงที่ว่าเท็ดดี้ก็จะมีแบรนด์ Aimé Leon Dore ของตัวเอง มี collab ที่เป็น Aimé Leon Dore ของตัวเอง กับงานที่ทำเป็น in-house ให้กับแบรนด์ New Balance กิโกะก็ทำ in-house ให้กับ ASICS และมี collaboration ของตัวเอง ตีคู่กันไปครับ คู่ไหนเป็นกิโกะเนี่ยเขาจะไม่เขียนชื่อเขาไว้นะครับ เขาจะมีแถบอย่างนี้ แถบตรงกล่องที่เหมือนเป็นแถบผ้าเดินได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีบนรองเท้าด้วยครับ เป็นสัญลักษณ์ที่เขาเอาไว้ระบุว่านี่คืองานของกิโกะนะ รุ่นนี้เนี่ยมันทั้งจับเทรนด์ metallic และก็เอาความกิโกะใส่เข้าไปคือมันจะหลุดหลุดมีความเอเลี่ยนหน่อยๆ มันจะผสมผสมกันอยู่จำชื่อนี้ไว้ จดชื่อนี้ไว้ คนที่จะเก็บ ASICS จะตาม ASICS ต้องรู้จักกิโกะครับ แล้วก็ผมมีแถมอีกคู่หนึ่งครับ เพราะว่านี่คือผลงานของกิโกะเหมือนกันครับ นี่คือโมเดลใหม่เลยครับ ชื่อว่า Proto Blast มันคือโฟมที่มาจาก Nova Blast รองเท้าวิ่งที่ฮิตที่สุดของ ASICS ณชั่วโมงนี้ครับ มันมีโฟม FF Blast อยู่ มันนุ่มมาก ๆ แล้วมันก็หนามาก Proto Blast เนี่ยมันดู futuristic มาก ๆ อันนี้มีความเป็นกิโกะมาก ๆ แล้วก็เขาออกรุ่นนี้มาหลายสีแล้ว มี collaboration ด้วย ลองไปตามดูนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้อินกับโมเดลวินเทจหรือมีเยอะแล้ว และอยากลองโมเดลใหม่ ๆ ของ ASICS บ้าง เขาก็ยังทำคู่ขนานกันอยู่ครับ OnSight Guide วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ ASICS 3 รุ่นที่ผมชอบและอยากแนะนำให้ทุกคนไปลองเริ่มต้นกันตรงนี้ก็ได้ครับ ไว้ติดตามกันครับว่า OnSight Guide ตอนหน้าผมจะเอารุ่นไหนมาแนะนำกัน เพื่อที่จะได้เป็นแนวทางแล้วก็ไม่ต้องพลาดกันครับ วันนี้ผมเอมจาก Sneaker On Sight ลาไปก่อน สวัสดีครับ